สวัสดีค่ะชาวราศีตุลคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักโชคลาภการงานแล้วก็การเงินของชาวลัคนาราศีตุล ซึ่งจะมีผลในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาแล้วคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตก ก็สามารถรับชมรับฟังในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกัน ไม่เอาผลของคำทำนายไปอินไปนอยไปดราม่ากัน และที่สำคัญเลยเน้นดึงดูดพลังงานด้านดีกันไปนะคะ ในส่วนของการทำนายค่ะ อาจจะมีสอดแทรกเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขและสิ่งที่มองไม่เห็นเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคำทำนายใดๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เพราะส่วนตัวแล้วโบเองไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะ แต่เป็นผู้สื่อสารกับทุกบ้านผ่านหน้าไพ่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีประโยคและภาษาที่เรียบเรียงได้ไม่สละสลวยนัก ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ติดตาม กราบขอบพระคุณสำหรับผู้ที่ส่ง Super Thanks และส่งทุกการ support มาเลยทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ กดถูกใจคลิปวิดีโอเองก็ดี คอมเมนต์หัวใจสองดวงเองก็ดี หรือส่ง Super Thanks ก็ดีนะคะ หรือรับชมรับฟังคลิปนะคะ ทุกๆเดือนก็ดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เช่นเดียวกันกับโบ โบจะตั้งใจทำคลิปที่มีคุณภาพมาให้กับทุกคนได้ฟังกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เรื่องของโชคลาภการงานการเงินก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีตุลเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสำหรับชาวราศีตุลค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภการงานและก็การเงิน ก่อนหน้านี้สถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการงานการเงินของคุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานไพ่ใบที่สองค่ะ พลังงานไพ่ใบที่สามนะคะ มีไพ่ Temperance เกิดขึ้นนะคะ โอ้ ขออภัยค่ะ โอเค มีไพ่ที่เกี่ยวกับไพ่พระนะคะ The Hierophant เกิดขึ้นนะคะ ในส่วนนี้แอบบอกได้เลยว่าหลายๆคนมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโต มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนที่สูงวัยสูงอายุนะคะ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ หลายๆคนในที่นี้อาจจะหมดเงินไปกับคนที่มีอายุเยอะกว่าเรา หรืออาจจะต้องเสียเงินหรือจ่ายเงินนะคะ ไปเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ เช่นการ หยิบยืมเข้ามารับปากรับคำอะไรมา แล้วมีการคืนเงินนะคะในช่วงระยะก่อนหน้านี้ หรือแม้แต่เคยถูกผู้ใหญ่ support เคยดูเอ่ออะไรใดๆมาก็ตาม มันเป็นช่วงเวลาที่เราได้ support เขากลับนะคะ มันก็เลยมีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนเรื่องเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่หรือคนใหญ่คนโตหรือรวมทั้งคนที่มีอายุมากกว่าเรานะคะ ทีนี้หลายๆคนนะคะ ดูเหมือนกับว่ามีความลังเลเกี่ยวกับเรื่องของการนำเงินไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยเช่นเดียวกันในก่อนหน้านี้ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนหน่อย การงานเกี่ยวกับเรื่องของ คุณนะคะ ในส่วนของการงานเนาะในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร ช่วงเดือนมิถุนายนค่ะ พลังงานไพ่ที่มันเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หรือคนอายุเยอะๆเกิดขึ้น รวมทั้งคนในเครื่องแบบเกิดขึ้น ในส่วนนี้ถ้าใครเป็นพวกแบบข้าราชการหรือเป็นหมอ เป็นครูอาจารย์นะคะ รวมทั้งเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบดูเหมือนกับว่าตัวของคุณจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ และดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองจะได้รับการ support จากญาติผู้ใหญ่จากคนรอบตัวเป็นอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังรอคอยงานอยู่รวมทั้งคนที่เป็นพนักงานกินเงินเดือนนะคะ ดูเหมือนกับว่าในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ตัวของคุณเองนะจะได้รับการ พิจารณานะคะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากผู้ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยก็เป็นไปได้นะคะ มีคนถูกอกถูกใจคุณ มีคนถูกชะตาคุณนะอยากให้คุณไปร่วมงานด้วยทำงานด้วยนะคะ ส่วนใครก็ตามที่เป็นฟรีแลนซ์หรือเจ้าของธุรกิจเป็นนายตัวเอง ก็อีกแหละนะ ดูเหมือนกับว่าจะมีผู้ใหญ่นะคะมา support นะคะ มาดูแลมาช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของกิจการหรืองานที่คุณทำหรือดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ดูมีผู้ใหญ่คอยหนุนคอยอุปถัมภ์เช่นเดียวกัน ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหน่อยนะคะ การเงินของคุณนะคะ รวมทั้งโชคลาภของคุณนะคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไรกันบ้างคะ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ เป็นไพ่ห้าดาบ พลังงานไพ่ใบที่สองนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินยังมีภาวะที่แบบว่ามันมีอุปสรรคบางสิ่งบางอย่างนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของหนึ่งเลยยานพาหนะเนาะสองเลยเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ และดูเหมือนกับว่าหนักๆไปที่ยานพาหนะนะคะ หลายๆคนมีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางแบบกระทันหัน หรือมีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางเพื่อที่จะไปทำธุรกรรมไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ อาจจะหมดเงินไปกับการดูแลรถอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลการเดินทางก็เป็นไปได้ นะคะ เรื่องของการเงินมีการรอคอยเงินอยู่นะและดูเหมือนกับว่าช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการรอคอยนะคะ คุณอาจจะยังต้องรอคอยมันอยู่นะคะ เช่นนัดนู่นนั่นนี่นะคะ คนนัดยืมเงินยืมทองอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องรอไปก่อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดไปที่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคำแนะนำกันหน่อยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และคำแนะนำอยากบอกอะไรนะคะ ในส่วนของเรื่องของการเงินโชคลาภการงานของชาวลัคนาราศีตุลกันบ้างนะคะ ย้ำนะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังในส่วนนี้นะมีความรู้สึกเอะใดๆผ่านหน้าไพ่แนะนำให้คุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวจะดีที่สุดนะคะ ในส่วนนี้ไพ่พระนะคะ มีพลังงานของไพ่สามถ้วยเกิดขึ้น มีพลังงานไพ่สิบถ้วยเกิดขึ้น มีพลังงานไพ่ที่เกี่ยวข้องกับ ความเป็นแปดดาบเกิดขึ้นด้วย ในที่นี้มีความรู้สึกว่าตัวเองอาจจะ ถูก support ได้ไม่เต็มที่จากคนใกล้ตัวหรือเปล่านะคะ มีการน้อยเนื้อต่ำใจนู่นนั่นนี่หรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่าใครก็ตามที่กล้าเปิดใจนะกับผู้หลักผู้ใหญ่เกี่ยวกับเรื่องของเงินก้อน หรือการช่วยเหลือการ support เกี่ยวกับเรื่องของการเงินโบมองว่าไพ่มันยังบอกให้คุณได้ไปเจอกับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไปพูดไปคุยอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินในส่วนนี้มา รวมทั้งไม่ว่าเงินจะเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนนะคะหรือการพิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารนะคะหนังสือสัญญาหรือลายลักษณ์อักษรอะไรพวกนี้มีโอกาสที่จะเป็นเป็นไปในทิศทางที่ควรไปมีโอกาสได้รับการเยียวยาและการช่วยเหลือนะคะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของโชคลาภเนี่ยโบคิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะของ part ถัดไปแล้วกันช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ชอบจริงๆอ่ะก็ลองติดติดไปนะคะซึ่งจริงๆมันไม่ทุกคนแหละนะเอ่อเลขยานพาหนะนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่านะตอนนี้ให้ทำสมาธิบ้างนะคะอยู่กับตัวเองบ้างทำสมาธิทำจิตใจให้สงบเสงี่ยมบ้างนะคะในช่วงระยะนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าหลุดโฟกัสไปบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาส่วนตัวหรือปัญหาในที่ทำงานก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นทำสมาธิลองดูหรือเปิดเพลงหรือทำอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่านอนหลับได้สบายหรืออยู่กับตัวเองได้ได้สบายใจยิ่งขึ้นนะอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะทีนี้เราจะมูฟกันไปต่อที่เรื่องราวของความรักกันบ้างนะคะในส่วนของชาวราศีตุลเนาะฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะใดๆนะคะอยากดูเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะ ไปเดี๋ยวเรา move กันไปต่อที่เรื่องราวของความรักสำหรับชาวราศีตุลนะคะเราจะเริ่มกันที่ part ของคนโสดก่อนแล้วค่อยไปที่คนคุยไม่ชัดเจนและ part สุดท้ายคือ part ของคนมีคู่นะคะคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีตุลสถานการณ์ก่อนหน้านี้ชาวราศีตุลพลังงานไพ่ขึ้นนะคะควีนเหรียญนะคะแล้วก็ตามด้วยสิบเหรียญนะ ตามด้วยไพ่คิงดาบนะคะแล้วก็ตามด้วยไพ่แปดไม้เท้านะในส่วนนี้หลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนโสดโบแอบเห็นในลักษณะที่ว่าตัวของคุณเองยังมีความมั่นคงกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ยังรอคอยนะคะสัญญาณจากใครบางสิ่งบางอย่างอยู่นะบางสิ่งบางอย่างในที่นี้นะอาจจะเป็นคนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่คนเก่าก็ได้หรืออาจจะเป็นสัญญาณจากคนคนใหม่ๆก็ได้เช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนเก่าคนที่เคยเป็นครอบครัวเดียวกันคนที่เคยคุณคิดว่าเขาเคยเป็นคนที่ที่คุณรักมากๆแล้วมองว่าคุณเป็นคนในครอบครัวเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยคุณกำลังรอคอยสัญญาณอะไรบางสิ่งบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้อยู่นะคะเป็น energy ที่ค่อนข้างดีเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีแล้วคุณมีความคาดหวังว่าเขาจะทักกลับมาหรือเขาจะติดต่อกลับมาซึ่งหน้าไพ่ก็แอบบอกว่ามันมีการกลับมาเช่นเดียวกันนะไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีคนเก่าๆหรือสัญญาณของคนเก่าๆกลับมาหรือเปล่านะคะชาวราศีตุลทีนี้เรามาดูในช่วงเดือนมิถุนายนกันหน่อยนะคะช่วงเดือนมิถุนายนค่ะพลังงานไพ่ใบแรกนะคะพลังงานไพ่ใบที่สองสิ่งที่คุณบอกนะคะกับตัวเองได้ทุกวันนี้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณจะทำตัวเองให้ดีที่สุดคุณจะโฟกัสตัวเองให้ดีที่สุดบางผู้บางคนไปเสริมสวยเสริมหล่อบางผู้บางคนไปทำตัวเองให้ดูมีมูลค่าไปลงทุนกับตัวเองนะคะเพราะรอคอยความสัมพันธ์ดีๆความรักที่ดีๆหรือความรักที่คุณรู้สึกว่ากำลังเดินทางมาหาคุณความสัมพันธ์ในที่นี้นะคะคุณมองว่าคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์ประเดี๋ยวประดาวหรือพูดคุยกันเฉยๆอยากได้คนที่สร้างเนื้อสร้างตัวอยากจะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวเลยทีเดียวนะอย่างที่โบบอกถ้าคุณเป็นคนโสดนะเป็นคนโสดมานานแล้วดูเหมือนกับว่าคุณจะจริงจังกับใครคนใดคนหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนเพิ่งโสดหรือกำลังรอคอยคนเก่าๆดูมีแนวโน้มที่จะกลับมาเช่นเดียวกันใช้เซนส์และความรู้สึกของคุณนะคะในการนำทางความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ทีนี้เรามาดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะในส่วนของความสัมพันธ์ของคนโสดนะคะใครที่มีลักษณะแบบไหนจะเข้ามานะคะดูเหมือนกับว่าคนคนนี้มี energy ของความเป็นลัคนาราศีกันได้นะเป็นชาวราศีมีนกรกฎพิจิกราศีเมษสิงห์ธนูได้เช่นเดียวกันราศีพฤษภได้เช่นเดียวกันดูเหมือนกับว่าจะมีคนเข้ามาจริงจังกับคุณจริงๆแหละแต่ความจริงจังในที่นี้โบไม่รู้ว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าดูเหมือนกับว่าตัวของคุณเองอะคิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณโบแอบเห็นพลังงานของคนที่เคยทำให้คุณผิดหวังหรือตัวเขาเองรู้สึกผิดหวังที่ทำที่ทำให้คุณรู้สึกผิดหวังเขาเลยกลับมานะคะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ทีนี้ไหนขอดูไพ่แนะนำหน่อยว่าไพ่แนะนำอยากบอกอะไรนะคะสำหรับคนโสดดูเหมือนกับคนโสดจะไม่ใช่คนโสดที่โสดจริงๆเป็นคนโสดที่กำลังรอคอยความสัมพันธ์เก่าๆเพราะฉะนั้นไปฟังได้นะคะ ในโหมดของคนคุยไม่ชัดเจนใน part ของคนคุยไม่ชัดเจนเพิ่มเติมเนาะขอดูไพ่คำแนะนำของคนโสดหน่อยค่ะไพ่คำแนะนำคนโสดอยากบอกอะไรคะย้ำนะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอ๊ะใดๆผ่านหน้าไพ่อยากจะลองเข้ามาเปิดไพ่ส่วนตัวอยากจะลองเข้ามาดูเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ เพิ่มเติมในส่วนนี้สำหรับคำแนะนำนะคะไพ่แปดดาบเกิดขึ้นฝั่งคุณไพ่หกเหรียญนะคะเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าดวงของคุณเองนะคะมีแนวโน้มที่จะเจอคนที่จริงจังจริงๆแหละอยากจะ support ดูแลคุณจริงๆแหละแต่ตัวของคุณเองโบเชื่อว่า sense ของคุณบางทีบางครั้งอาจจะบอกว่าคนคนนี้เขาไปเลิกกับคนเก่าเขาจริงหรือเปล่าเขาไปเลิกกับคนที่เขาเคยคบจริงหรือเปล่าเขาไปเคลียร์ตัวเองแล้วจริงหรือเปล่าและการที่เขากลับมาเนี่ยเขากลับมาเพื่อผลประโยชน์หรือเขากลับมาเพื่ออะไรนะคะมันมีคำถามอยู่ในตัวคุณอยู่นะคะมีความ toxic อยู่ในนั้นนะคะยังมีความเอ๊ะมีความกลัวมีความหวาดระแวงแต่ลึกๆแล้วคุณก็อยากจะจริงจังกับคนคนนี้เพราะฉะนั้นอย่างที่โบบอกนะคะเอาตัวเองเป็นหลักโฟกัสที่ตัวเองแหละถูกต้องแล้วนะคะต่อให้ไม่ใช่คนนี้เข้ามานะคะก็ยังมีโอกาสที่จะมีคนอื่นๆเข้ามาถ้าเกิดว่าคุณรักตัวเองดูแลตัวเองทำให้ตัวเองสวยทำให้ตัวเองหล่อทำให้ตัวเองมีคุณค่ายังไงคุณก็เจอความรักที่มีคุณค่าสำหรับคุณแน่นอนนะย้ำนะคะว่าใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะอยากดูเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอมานะคะไปเดี๋ยวเราจะ move กันไปต่อที่ part ของคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะในโหมดของความสัมพันธ์ของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะขอดูสถานการณ์ก่อนหน้านี้หน่อยว่าเป็นอย่างไรกันบ้างใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วนะคะอยากจะลง detail เพิ่มเติมนะให้เป็นดวงของตัวเองก็เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะอ่ะเรามาดูก่อนนะคะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้สำหรับชาวราศีตุลในโหมดของคนคุยไม่ชัดเจนเป็นอย่างไรคนคุยไม่ชัดเจนค่ะพลังงานไพ่ สถานการณ์ก่อนหน้านี้พลังงานไพ่ใบแรกนะคะเป็นอัศวินถือดาบนะคะตามด้วยไพ่ The Hermit แล้วตามด้วยไพ่ The Hangman นะคะแล้วก็ตามด้วยไพ่โอ้ The Magician นะคะในส่วนนี้สำหรับใครก็ตามนะคะที่เป็นในโหมดของคนคุยไม่ชัดเจนโบรู้สึกได้ว่าตัวของคุณเองอะ มีการแอบส่องแอบมอง คนที่คุณกำลังคุยอยู่ คนที่คุณกำลังดิวอยู่ คุณมีกี่คนคุณส่องทุกคนเลย นะคะ หลายๆคนเอาดวงของแต่ละคนแต่ละคนไปดูกับหมอดูด้วยนะ ก่อนหน้านี้นะ เอาดวงของแต่ละคนแต่ละคนที่คุณคุยด้วยไปดูกับหมอดูด้วย หรือเอาวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนแต่ละคนราศีของแต่ละคนไปเทียบกันแล้วเอาไปดูไปดูผ่านดวงแบบในในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มันเลยมีทำมีมีการทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคิดเยอะอะเออตกลงฉันจะเลือกใครดีฉันจะเอาใครดีหรือคนนี้จะไปต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันมีในลักษณะนี้เพราะความเชื่อและความพยายามของคุณที่จะแบบว่าเหมือนจะจะโฟกัสที่ใครคนใดคนหนึ่งด้วยนะคะ หรือคุณอาจจะคุณคุยแค่คนคนเดียวก็จริง แต่ว่าเหมือนมันมีความลังเลอยู่ในนั้น เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของคุณเองเอ่อลองนะคะ ลองสืบลองส่องนะลองลองดูสถานการณ์รอบตัวเขาว่ามันเป็นยังไงหรือเขาเป็นยังไงอยากรู้จักเขามากกว่านี้ แต่เลือกที่จะไม่พูดไม่สื่อสาร แต่อยากสังเกตเองเอออยากดูอยากรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองโดยที่ไม่ถามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูในโหมดของช่วงเดือนมิถุนายนหน่อยนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณคุยไม่ชัดเจนจะเป็นอย่างไร ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวลัคนาราศีตุลหรือเป็นชาวราศีตุลเองก็ดีฟังในส่วนนี้แล้ว ย้ำนะคะว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ ถ้ามีความรู้สึกเอะใดๆนะ ค่อยมาคุยกันเป็นการส่วนตัว ค่อยมาดูกันเป็นการส่วนตัวแต่ฟังในส่วนนี้ให้จบก่อนโอเคไหม ในส่วนนี้ค่ะพลังงานหน้าไพ่บอกว่ามันจะมีการกลับมาหนึ่งจากความสัมพันธ์เก่าๆ คนคุยเก่าๆ หรือความสัมพันธ์ที่เคยปักธงปักหมุดเคยเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเคยเป็นคนรักกันมาก่อนมีการกลับมาจริงๆ แต่ตัวของคุณเองก็ตั้งป้องตั้งกำแพงไว้นะคะ ไม่ได้คิดว่าคนคนนี้จะต้องจริงจังแบบชัดเจนอะไรสักเท่าไหร่คำว่าตั้งป้อมตั้งกำแพงในที่นี้นั่นหมายความว่าหนึ่งคุณอาจจะมี point หลักใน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 ความเป็นคนคุยของคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้คุยแค่คนเดียวหรอกเรารู้สึกได้ว่าคุณน่ะคุยไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งคนอ่ะแล้วดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในส่วนของคนคุยอ่ะคุณอยากทำงานในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ คุณไม่อยากเบื่อใคร คุณไม่อยากตั้งกำแพงใส่ใคร คุณอยากจะลองโอเพนอยากจะลองเปิดใจ แต่วิธีการศึกษาในความสัมพันธ์ของคุณดูเหมือนกับว่ามันเป็นการศึกษาในลักษณะที่ว่า ฉันอยากรู้ ฉันอยากเห็นด้วยตัวเอง เออ ฉันไม่อยากถามเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยนะคะ และดูเหมือนกับว่าหลายๆคนในที่นี้ในการทำงานในความสัมพันธ์นะ โดยเฉพาะหมวดของคนเก่าๆ แอบเห็นว่าความความเป็นหมวดของคนเก่าๆที่กลับมา มันเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณเองจริงๆที่จะต้องได้เลือกอะ ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นมิถุนาที่คุณจะต้องได้เลือก โบไม่รู้ว่าคุณจะเลือกใครนะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณจะต้องได้เลือก อาจจะคนเก่ากลับมาพอดีพร้อมกับคนใหม่ที่เข้ามา หรืออาจจะเป็นคนใหม่ที่เอ้ยมันมีใหม่กว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย ช่วงจังหวะนี้ที่เข้ามาเลยทำให้คุณรู้สึกสับสนในการทำงานในความสัมพันธ์ มันก็เลยตั้งกำแพงมีสเปซเลยทีนี้ไม่กล้าให้ใครล้ำมามากกว่านี้ มันเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ พอลึกๆแล้วอยากจริงจังเหมือนกัน แต่ว่ามันเข้ามาพร้อมกันก็ไม่รู้จะจริงจังกับใครดีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้เรามาดูหน่อยนะคะว่าใน part ของคุณคุยไม่ชัดเจนคู่กรณีของคุณคือใครแล้วเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้มีความเป็นลัคนาราศีพฤษภกันมังกร เมษสิงห์ธนูในตัวนะคะ หนักๆไปที่ราศีมังกรได้ราศีสิงห์ได้ราศีกรกฎและราศีตุลเหมือนคุณได้เช่นเดียวกัน ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลขสองเยอะๆค่ะ เลขสามเยอะๆ เลขเก้าและเลขแปดเยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่สอง วันที่สาม วันที่เก้า วันที่แปด วันที่สิบสอง สิบสาม สิบเก้า สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ สองตัวสุดท้ายติดเลขสอง เลขสาม เลขเก้า เลขแปด อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่อ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณได้ เป็น feel แบบเพื่อนกัน อายุเท่ากันเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ สิ่งสิ่งที่สิ่งที่มันเป็นตัวเขาเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ยพูดได้เลยว่า เขาเองก็แอบส่องแอบมองเช่นเดียวกัน เขาก็ส่องคุณ คุณก็ส่องเขา นะ คุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ทางไกลกันก็ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ใกล้กันแหละ แต่สื่อส่องกันผ่านโซเชียลมีเดีย หรือส่องกันในสำนักงาน หรือส่องกันในที่พื้นที่ของที่คุณอยู่ก็ตาม นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกได้ในความสัมพันธ์ในที่นี้ เขารู้สึกได้ว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังสบายใจสำหรับเขาอยู่ คุณอาจจะเป็นความสบายใจสำหรับเขาตรงที่ว่าคุณไม่ไปจู้จี้จุกจิกในชีวิตเขา อาจจะเป็นความสบายใจในเชิงที่แบบว่าตัวของคุณเองยังไม่ได้ที่จะ ลง detail อะไรเกี่ยวกับเรื่องของความจริงจังกับเขามากเกินไป เขาก็เลยมีความรู้สึกว่าอ่ะมันสบายสบายอยู่ แต่ถามว่าเขาอยากจริงจังไหม เขาอยากจริงจัง นะคะ เขาดูเป็นคนดุๆเนาะ เขาดูเป็นคนจริงจัง และดูเป็นคนเครียดด้วยชุดตัวเลขในชีวิตของเขา แต่สิ่งที่เขาเครียดน่าจะเป็น เขาเครียดเรื่องงานเรื่องเงินอะไรแบบนี้หรือเปล่า หลายๆคนในที่นี้อาจจะทำงานในที่เดียวกันอะไรแบบนี้ ก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการที่อาจจะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของที่ทำงาน หรืออาจจะซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เพราะเห็นคุณอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ดีกว่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เขาเก็บเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมนะ มาลง detail เกี่ยวกับเรื่องของการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ด้วยเช่นเดียวกันในส่วนนี้ โบไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปได้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าดูเหมือนกับว่าโหมดของเขาก็สบายๆอยู่นะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรในโหมดของคนคุยไม่ชัดเจน ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวม ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งและที่สำคัญเลยนะ ใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆผ่านหน้าไพ่ เอ๊ะแบบเอ๊ะมากๆ และอยากลง detail เพิ่มเติมอยากรู้ลึกกว่านี้ว่าคุณกับเขาเป็นเป็นเป็นคู่กันไหมอะเนาะ เป็นคู่กันแบบไหน แล้วจะไปต่อในความสัมพันธ์ได้ไหม และความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันมีอะไรที่จะต้องปรับต้องแก้ หรือจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ หรือตัวของคุณเองต้องเลือกใครนะ คุณสามารถเอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณทั้งหมดนะคะ เข้ามาเช็คเข้ามาอัปเดตกันได้นะคะ โดยการดูเป็นการส่วนตัวโดยการ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่โปรไฟล์หรือใต้คลิปวิดีโอมานะคะ ในส่วนนี้ฟังในส่วนคำแนะนำก่อน จริงแหละความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ มันมีความแบบเป็น the devil เป็นความเอ่อมีความเป็น karmic เป็นความโหยหาซึ่งกันและกัน มันมี passion ต่อกันและกัน และความความเป็น sense ของคุณนะโบเชื่อว่า sense ของคุณนะ มันถูกเสมอ นะไพ่บอกว่าช่วงนี้เซนส์คุณจะแรงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนนั้นคนนี้คนโน้นมีคนคุยอยู่ คนนั้นคนโน้นคนนี้ไม่ได้มีคุณแค่คนเดียว คนนั้นคนนี้คนโน้นมีความลับอะไร เซนส์ของคุณบอก เซนส์ของคุณทำงานนะคะ ในช่วงนี้ อันนี้คือสิ่งที่หน้าไพ่บอกเนาะ ลองดูนะคะ ใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะใดๆนะ อยากจะลง detail เพิ่มเติมในส่วนนี้ก็ add ไลน์ ไอ ดี เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้ในการดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ค่าดูเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะดูแบบไม่จำกัดคำถามจะอยู่ที่ สามเก้าเก้า ซึ่งจะจัดตารางคิวให้นะคะ อาจจะได้ช้าได้ไวก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีความรู้สึกว่าอุ้ยคุณโบ อยากคุยกับคุณโบจังเลย อยากแบบ deep talk กับคุณโบอ่ะ เออ ไม่รู้จะคุยกับใคร หรือแบบว่าอยากจะแบบว่าลง detail ในส่วนนี้ ส่วนนี้ ส่วนนี้กับคุณโบแบบ private นะคะ มีแบบเคสด่วนแบบโทรคอลวิดีโอคอลเช่นเดียวกันจะอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า นะคะ ใครที่สนใจหรือสะดวกในส่วนไหนก็ add ไลน์มาสอบถามกันได้นะคะก็เดี๋ยวเราดูกันเพิ่มเติมนะคะ ในโหมดของคนรักคู่ครองกันบ้างนะคะ ในส่วนของชาวลัคนาราศีตุล สถานการณ์ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สถานการณ์ก่อนหน้านี้ พลังงานไพ่ใบแรกนะคะ พลังงานไพ่ใบที่สองค่ะ พลังงานไพ่ใบที่สามนะคะ คนรักคนมีคู่นะคะ เท่าที่เห็นจากหน้าไพ่หลายๆคนในที่นี้มีความรู้สึกว่าตัวเองน่ะถูกบังคับ ถูกควบคุมหรือถูก control จากคนรักหรือคนใกล้ตัว หลายๆคนมีความรู้สึกขัดแย้งกับตัวเองไม่เป็นตัวของตัวเองที่ผ่านมา ช่วงที่ผ่านมามันมีคนที่พยายามบังคับหรือ control หรือพยายาม ควบคุมความสัมพันธ์ของคุณ อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขา หรืออาจจะเป็นตัวของเขาเองก็ได้ที่ควบคุมควบคุมคุณให้ไม่เป็นตัวของตัวเองนะคะ เลยทำให้คิดมาก เลยทำให้มีความขัดแย้งกับตัวเองเบาๆ หรืออาจจะมีความขัดแย้งร่วมกันเบาๆ ทีนี้เรามาดูนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร ช่วงเดือนมิถุนายนจะเป็นอย่างไร ถ้าพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พลังงานไพ่ใบแรกค่ะ พลังงานไพ่ใบที่สอง ย้ำนะคะว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมค่ะ ถ้าฟังในส่วนนี้แล้วนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังไม่ว่าคุณจะเป็นชาวสองชาวราศีตุลเองหรือเป็นชาวราศีตุลเองก็ดีนะ ในส่วนนี้ถ้าช่วงเดือนมิถุนายนนะโบแอบเห็นค่ะว่าฝ่ายฝั่งคุณเองนะคะ หลายๆคนในที่นี้อาจจะกำลังท้องอาจจะกำลังตั้งครรภ์อยู่นะ เอฟเฟกต์เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบตัวมีผลกับคุณนะเพราะฉะนั้นปล่อยผ่านปิดหูปิดตาบ้างนะคะ กับบางสิ่งบางเรื่องที่ไม่ควรรับฟังนะ ในส่วนนี้มีใครก็ตามนะ อาจจะยังมีโบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีคนที่มีลูกมีบุตรหรือกำลังตั้งครรภ์อยู่ หรือภรรยากำลังตั้งครรภ์อยู่มาฟังคลิปคลิปนี้ นะคะไพ่บอกว่าถ้าเจอปัญหาอะไร toxic รอบตัวไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ฝั่งคุณผู้ใหญ่ฝั่งเขา หรือพลังงานรอบตัวอะไรใดๆก็ตามให้ปิดหูปิดตาไปนะคะ เพราะมันจะมีอะไรก็ตามที่มันเป็นนิมิตหมายที่ดีเกิดขึ้นถ้าคุณปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปได้ เหมือนหลายๆคนเนี่ยเป็นคู่รักที่อาจจะพ่อแม่แฟนไม่ได้ปลื้มอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่คุณและคนที่คุณรักดูเหมือนกับว่าก็ยังรักกันดี นะคะ อะไรก็ตามที่ไม่เข้าใจกัน เรื่องที่ไม่เข้าใจกันจะพยายามปรับพยายามจูน ตัวคุณเองจะเป็นคนอ่อนเข้าหาคนที่คุณรัก และตัวคุณเองจะเป็นคนปรับนะคะ เข้าหาคนที่คุณรัก มีแนวโน้มที่จะซื้อยานพาหนะร่วมกันด้วยหรือเปล่า มีแนวโน้มที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน เช่น เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง มันโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง เช่น อยู่ไกลกันน่ะ จะซื้อรถอ่ะ เออ จะซื้อรถร่วมกันนู่นนั่นนี่เพื่อที่จะให้เดินทาง การเดินทางมันคล่องตัวยิ่งขึ้น หรืออยู่ไกลกันน่ะ จะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ หรือบางผู้บางคนมีในลักษณะที่ว่าเอออาจจะซื้อรถใหม่นะคะ เพื่อที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ ร่วมกันแล้วมันเพื่อความสะดวกสบายของคู่ของคุณอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ ทีนี้เรามาดูในโหมดของคู่ของคุณหน่อยนะคะ ว่าเขาคือใครและเขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนตุลกุมได้หนักๆไปที่ผู้ธาตุลมเหมือนคุณได้เช่นเดียวกัน มีความเป็นราศีกันราศีมังกร ราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะ มีนกรกฎพิจิกกันมังกรมิถุนตุลกุมมีราศีเมษเบาๆถ้าเป็นธาตุไฟ ในส่วนนี้ตัวเลขในชีวิตของเขาค่ะ อาจจะติดเลขหนึ่งเยอะๆ เลขห้าเยอะๆ เลขแปดเยอะๆ เช่นคนที่เกิดวันที่หนึ่ง วันที่แปด วันที่ห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบห้า นะคะ สามสิบเอ็ด เลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนติดเลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขห้าเยอะๆ ก็เป็นไปได้ ซึ่งมันเป็นตัวเลขของคนที่ค่อนข้างที่จะมี มีความจุกจิกหยุมหยิมนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน และจุกจิกหยุมหยิม โดยเฉพาะเรื่องของเล็กๆน้อยๆมีความเป็นผู้หญิงในตัวสูง ต่อให้เขาเป็นผู้ชายก็เถอะจะมีความเป็นตัวของตัวเองในลักษณะของความเป็นผู้หญิงสูง ใส่ใจรายละเอียด จุกจิกหยุมหยิมนะ ปากแซบอะไรก็ว่ากันไปนะคะ คนคนนี้จับผิดคิดลบหึงหวงคุณอยู่นะคะ หรือถ้าไม่ใช่ของการจับผิดคิดลบหึงหวงนะคะ คำพูดของเขาหรือการสื่อสารของเขาอาจจะไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกสบายใจก็ได้ ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนโผงผางนะ พูดจาเหมือนเด็กๆ หรืออาจจะพูดจาอะไรก็ตามที่แทมทิ่มแทงคุณนะ นะ ดูเหมือนกับว่าตัวของเขาเองก็รู้สึกผิดแหละ ถ้าเกิดว่าเคยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือมีปัญหาก่อนหน้านี้ รู้สึกผิดค่ะ อยากขอโทษ อยากขอโอกาส ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่พอใจในตัวเขา หรือถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ค่อยโอเคในตัวเขานะคะ เหมือนตัวเขาเองจะปรับเข้าหาคุณนะ เขามีความรักให้กับคุณนะ เขามีความรู้สึกว่าการพูดการคุยของเขาอาจจะไม่ได้การแสดงออกซึ่งความรักหรือโหมดของความรักของเขาอาจจะตรงกันข้ามกับการแสดงออกของคุณ ซึ่งเขาเองก็อยากจะเป็นคนโอนอ่อนนะคะ เข้าหาคุณบ้างแต่ดูเหมือนกับว่ามันยากจังเลยสำหรับเขาอะนะ ทีนี้เรามาดูในโหมดของไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะ ไพ่แนะนำอยากบอกอะไรย้ำนะคะ ว่าดวงในครั้งนี้เป็นดวงรวมเนาะ ก็ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วมีความรู้สึกว่าอุ้ยคุณโบมันแบบนี้แบบนี้แบบนี้จริงๆอะอยากได้คำแนะนำเพิ่มเติมอะอยากจะลง detail เพิ่มเติมอะแนะนำให้คุณ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอเพื่อดูเป็นการส่วนตัวนะคะ เอาวันเดือนปีเกิดของคุณและคู่กรณีของคุณเข้ามาเช็คได้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหม เป็นคู่กันแบบไหน และในส่วนของความเป็นตัวคุณและตัวเขาค่ะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรเป็นไกด์ เขามีความลับอะไรนะ ครอบครัวเขาครอบครัวคุณควรปรับแก้ยังไง หรือภาพรวมต่างๆนะคะ ในความสัมพันธ์ควรที่จะเป็นไปในทิศทางไหน หรือมีคำแนะนำอะไรใดๆ ผ่านหน้าไพ่อยากจะลง detail เพิ่มเติม สามารถ add ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอได้นะคะ มีแบบโทร call หรือวิดีโอคอลนะ คุยแบบ private มีแบบโทรคุยกันเนาะ ก็จะได้คิวภายในวัน นะคะ ภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะ จะจัดคิวให้เลยนะ จะอยู่ที่ ห้าเก้าเก้า แล้วถ้าเกิดว่าใครที่สามารถรอได้จริงๆอ่ะโบแนะนำให้ลงเป็นเคสแบบ เอ่อ เปิดไพ่เนาะ เปิดไพ่ส่งคลิปวิดีโอนะ จัดคิวให้ตามตารางคิวไม่จำกัดคำถามเหมือนกันจะอยู่ที่ สามเก้าเก้า นะคะ อ่ะ ในส่วนนี้ค่ะ ขอดูพลังงานไพ่แนะนำกันหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจดูก่อน ดู อะไรใดๆทั้งหมดก่อน แล้วถ้ามีความเอ๊ะใดๆค่อยเข้ามาดู โอเคไหมนะ คิดซะว่าโบเป็นกัลยาณมิตรคนหนึ่ง เป็นเพื่อนคนหนึ่ง เป็นคนที่เป็นไกด์ให้ได้เบาๆ โบเชื่อว่าโบเป็นไกด์ให้กับทุกคนได้ เพราะโบผ่านความรัก ผ่านประสบการณ์ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นมา เยอะมากๆนะ <laughs> นะ หลายๆคนแบบว่าแบบ เออ โบดูแบบดูเด็ก ดูนู่นนั่นนี่ แต่จริงๆแล้วโบผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกแล้วนะ แล้วก็อยู่ในความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์มาหมดแล้วนะคะ โบเชื่อว่าโบสามารถเป็นไกด์ให้กับทุกคนได้ แล้วก็สามารถคุยในเชิงที่แบบเป็นเพื่อนที่เข้าใจคุณได้นะคะ เพราะฉะนั้นลองดูนะอ่ะในส่วนนี้ค่ะ ไพ่ก็แนะนำในลักษณะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว อาจจะไม่ต้องถึงขั้นโบแนะนำหรอก ไพ่บอกว่าคนเราถ้ามันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอกนะ มันจะมีการพยายามทำงานในความสัมพันธ์อยู่ค่ะ ต่อให้มันเป็นความขัดแย้งหรือให้มันเป็นอะไรใดๆก็ตาม ปิดหูปิดตาค่ะบางคนในที่นี้มีคำพูดที่มันทิ่มแทงกัน ถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาพูดแบบเนี้ยสไตล์เนี้ย อ่ะ คุณก็แค่ปล่อยผ่าน คุณไม่ต้องจับมาแบบเป็นประเด็นอะไรใดๆ ใจเย็น เอาน้ำเย็นเข้าลูบ โดยเฉพาะฝั่งเขาโบแอบเห็นฝั่งเขานะ ฝั่งเขาน่าจะเป็นคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร ใช้คำว่าให้ความสุขกับคนด้วยปากยังให้ไม่เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งบางทีคุณก็คิดแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งถ้าเข้าใจในโหมดนี้แล้วอ่ะ เขาเปลี่ยนไม่ได้ เขาปรับไม่ได้ คุณก็เอาน้ำเย็นเข้าลูบเอา โอเคไหม คนเรามันคู่กันแล้วมันไม่แคล้วกันหรอก มันก็ยังจะต้องเจอความ toxic แบบนี้อยู่แหละ แต่อยู่ที่ว่าตัวของคุณเองจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ให้มันเป็นเรื่องตลกหรือเปล่า เขาพูดอะไรมาให้มันเป็นเรื่องตลกบ้างก็ได้นะ ประมาณนี้นะคะ นะ ก็ใครที่ฟังในส่วนนี้แล้วมีความรู้สึกเอะใดๆก็เข้ามาดูกันเป็นการส่วนตัวได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำ แล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับคนที่เข้ามาส่ง Super Thanks นะคะ กดถูกใจคลิปวิดีโอแล้วก็คอมเมนต์หัวใจสองดวงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ